เตรียมก้อยหอยนะคะ อืม ต้องมีข้าวไหม้ก่อน หอยต้มเรียบร้อยแล้ว แกะหัวหอยก่อน
ต้องสองตรงนี้
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นมาแล้วฝุ่น
มาแล้วสวย
อุ้ย สดสดเนาะ
ๆสวยๆลงละ
โอ้ ทาโร่มันสงสัยได้มาเฮ็ดหยังบัดนี้
อืม นี่ก็จะเอิ้นนั้นเกี่ยวมันตามันต้องเอาอันนี้ออก
ตามันบ่
อืม
แต่หอยมีแต่หัวสมบูรณ์เนาะแต่หัวอ้วนๆ
อืม